เคยมีอารมณ์ตอนอยู่ในที่สาธารณะไหมพี่
พี่เนี่ยนะอยู่ทุกที่มีอารมณ์ตลอด โดยเฉพาะที่สาธารณะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะอารมณ์พี่มันร้อนแรงมาก พอเวลาพี่เดินไปในจุดศูนย์กลางของห้างเห็นสาวๆสวยๆปุ๊บเนี่ยบอกได้เลยว่าแน่นอน ถ้ามากับแฟนพี่ไม่มองนะ เพราะว่าพี่เนี่ยถือคติ ถ้าของมีเจ้าของแล้วเนี่ยพี่ไม่เอา แต่ถ้าคนไหนเนี่ยนะ ที่โสดๆมาแล้วแบบว่าแต่งตัว XX พี่เห็นในที่สาธารณะเนี่ยแน่นอนพี่ก็ต้องมอง แต่ก็ได้แค่คิดได้แค่มอง อันเนี้ยแน่นอนเลยพี่ตอบได้เลยว่าเคยมี แต่พักหลังๆ พอพี่เนี่ยอายุเยอะขึ้น พอพี่ไปอยู่ที่สาธารณะเจอผู้หญิงปุ๊บ แม่งความต้องการมันลดน้อยลงเว้ยอาจจะอายุเยอะขึ้นปีนี้ พอมายุคปัจจุบันเนี่ย พี่จะต้องเพิ่มความอยากให้กับพี่ ต้องตัวนี้เลย Boss for Men ตัวนี้นะวู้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 จะทำให้ผู้ชายเนี่ยกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง ขายมา 5 ปีแล้ว ตัวนี้เนี่ยนะ กล่องหนึ่งมี 4 เม็ดกินไป 1 เม็ด15 นาทีก็รู้เรื่องแล้ว แต่ถ้าเวลาไปเที่ยวเนี่ยนะมิกกี้เมาส์เนี่ยไม่พร้อมรบเติมไป 2 เม็ดเพราะเวลากินเหล้ามาล้างไอ้พวกสารเคมีต่างๆ ใช่ไหมกินเข้าไปเนี่ยมันจะไม่เขาเรียกไม่ฟูแบบไม่มีเหตุผล ต้องแตะต้องสะกิดฟูได้ทั้งวัน ตัวนี้ Boss for Men by Nicky Pimpz ชื่อนี้บอกได้เลยว่าเชี่ยวชาญและแน่นอนเรื่องเพศ Nicky Pimpz Boss for Men กล่องเขียวครับ